เห็ดดอกแรกแหกหมานค่ะ เห็ดหน้าขาวเนาะค่ะ ดอกที่สองค่ะ ขนาดเห็ดหน้าขาวก็ยังห่างเนาะค่ะพี่น้อง ออกห่างๆคือกันเนาะค่ะ เอาได้ซ้ำบ่ล่ะดอกนี้ เอาบ่ได้ค่ะเน่าซ้ำสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้องกับพาพี่พาน้องหาเลาะโคกเลาะเขาคือเก่านะคะพิกัดเก่านะคะพี่น้องโคกบนทรัพย์มงคล อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะคะก็ไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะว่าแพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหน่อยหลายซ้ำใดเนาะค่ะสิเป็นเฮ็ดอีหยังแน่เนาะค่ะพี่น้องจากเมื่อวานสาวแพรวหยุดไปมือนึงเนาะค่ะหยุดไปเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องไปใส่ปุ๋ยอ้อยฉีดยาอ้อยเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาผู้เดียวคือเก่าละค่ะบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะบ่าวอีดเพิ่นไล่สาวแพรวขึ้นมาเนาะค่ะเพิ่นว่ามาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นไปฉีดผู้เดียวเพิ่นเนาะค่ะมันเหลือบ่หลายเนาะพี่น้องไปละค่ะพุ่นนะเขาไปรุ่นไปตามกันข้างในเรื่อยๆคือเก่านะคะว่ามื้อนี้แพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหน่อยหลายซ้ำใดเป็นเห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะสาวแพรวก็คิดว่าสิน่าสิเป็นเห็ดรวมเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะพุ่นละค่ะไปค่ะ เห็ดหน้าขาวอีกคือเก่าค่ะ นี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเห็ดชุดแรกของเฮาในมื้อนี้เนาะค่ะ เก็บเห็ดหน้าขาวมาวังใดนี่ล่ะค่ะเนี่ย เห็ดก้อบางดอกแรกค่ะ โอ้พี่น้องเบิ่งงามงามค่ะ ดอกที่สองค่ะ โอ้เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดงแน่แม่เนาะค่ะจะงามเนาะพี่น้อง อืม มาทุกคนเด้อพี่น้อง ดอกงามงามค่ะเห็ดก้อใหญ่ ดอกนี้ เห็ดเพิงค่ะเห็ดเพิงคาขนค่ะพี่น้อง เห็ดหนามุมหนาเมาค่ะโอ้ยอิหยังกินขามันค่ะพี่น้องเนี่ย อ่ะดอกเดียวค่ะ ละโงกเหลืองบานค่ะ อืมมีดอกนึงค่ะ งามงาม บานกำลังพอดีเลยเนาะค่ะซ้ำ เห็ดตะไคร้ค่ะ ดอกนึง เห็ดตะไคร้โคกเนาะค่ะ เห็ดนาขาวอีกดอกนึงค่ะ ดอกนี้โอ้ยางไกลอีหลีนะคะจังมาพ้ออีกดอกนึงเนี่ย <laughs> ดอกละร้อยกิโลเมตรก็ว่าได้ค่ะพี่น้องมือนี่หายากคัก แต่ว่าหมู่นี่ส่งนี่ละค่ะดอกที่สาม ส่งสิเป็นหมู่อยู่ เบิ่งดอกนี้ด้วยค่ะ เห็นจังไร เอ้างามอยู่ เห็ดเผิงไข่ค่ะ ดอกนี้ เห็ดนาแลค่ะ ดอกบักงามเลย พิษอย่างเดียวมีอยู่ดอกเดียวค่ะ ว้าวเห็ดไข่เอ่ยเนาะค่ะ <laughs> เห็ดแพรวเองค่ะดอกนี้ <laughs> เห็ดตะไคร้นะคะพี่น้องดอกงามๆเลยค่ะ นี่อีกหนึ่งดอกค่ะ เอาส่งสิเป็นโมอยู่นะคะเห็ดไข่หุ่มนี่ อืมนี่มีสองดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดกอค่ะเห็ดกอ ดอกใหญ่ดอกงามเลยค่ะพี่น้อง ประกาศจกนะคะเพราะว่า <laughs> บ่ได้ใส่ถุงมือมา ถ้าเป็นคนบ่มักใส่ถุงมือดอกค่ะ มักแบบ ราคามันนะ มักแบบมือจังซี่เนาะค่ะพี่น้องมันถนัดกว่ากันเนาะ คนน่ะ ดอกบักใหญ่บักงามเลยค่ะ ทองกับขาวจั๊วะเลย เอาอย่าว่าลีลาเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าใบไม้มันหนาเนาะ ย่านขี้เข็บไม่งอดเนาะค่ะ หน้าขาวดอกหนึ่งค่ะ พี่น้องเคยเห็นตัวนี้บ่ค่ะ เห็นเด้อค่ะ มันคล้ายๆแมงบงกือค่ะแต่ว่า น่ะเห็นบ่มันกลมเขาแล้วพี่น้อง นี่ นี่ ลูกกลมๆนะคะคืออัน คืออันเนี่ยเขาเอิ้นหยังว่าหมักไหม้แห้งเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย ไป แล้วมาหาหยอกมันหลายค่ะ มันกระตื่น <laughs> เบิ่งดอกนี้ด้วยค่ะเป็นไรมุดคือเจาะยี่อยู่ คือเสียวบ่ได้ละค่ะเบิ่งเนี่ย ดอกนี้งามงามค่ะ เห็ดก็บางค่ะ แม่งเจาะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ลอยมาจังไดล่ะคะตุ่มหนึ่ง เห็ดละโงกเหลือง เห็ดนาขาวอีกสองดอกค่ะพูดอีกดอกหนึ่งค่ะ เนี่ย แม่งกินขาขาหักเลย เห็ดหน้าขาวอีกค่ะ อืมพุ่นน่ะ พี่น้องเพียเพียเพีย เห็นบ่ค่ะ เห็นอยู่ดอกเนาะ ลุ่มไว้ไว้เด้อค่ะเห็ดหน้าขาวนะ เห็ดหน้าขาวหมู่นี่พอได้อยู่เนาะค่ะได้หลายดอกอยู่ เอาเฮามาเบิ่งนี่กันเนาะค่ะใบไม้มัน ตุ้ยุอยู่พี่น้อง โอ้ หลายดอกอยู่ค่ะ โอ้ยดอกนี้เฒ่า เป็นเชื้อ นี่ดอกน้อยก็หลายอยู่เนาะค่ะกี่น้อยๆโอ้เอาบ่ได้ค่ะดอกนี้ ใบไม้มันปกมันหนาโพดค่ะมันก็เลยเถาไว้เนาะ ที่ดังเสียงรถเพิ่นเนาะค่ะ เสียงรถอันเพิ่นมาจอดเบิ่งเห็ดน้ำสาวแพ้วหันนี่ค่ะ มันได้อันนี้แล้วเนาะค่ะ เอามาโหลดเนาะ
จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของแพรแล้วนะคะก็สิมาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเลยนะคะ เอามื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วเนาะค่ะส่วนมากก็สิเป็นเห็ดนาขาวนะคะมื้อนี้ก็ได้เห็ดนาขาวเห็ดก้อเห็ดนาแลเห็ดตะไคร่นะคะเฮาได้มื้อนี้เห็ดเผิงก็บ่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ได้เห็ดเผิงไข่ดอกเดียวนะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะ ผลงานของเฮาเคิงกระต่ายอยู่นะคะก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบอยู่นะคะ มาฝากพี่ฝากน้องก็มีแต่ดอกงามๆนะคะมื้อนี้เห็ดก็ห้างคักอยู่ดอกค่ะแพ้วก็ย่างคักย่างแน่อยู่ดอกเนาะพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดอยากมาเนาะค่ะ แพ้วก็บ่แนะนำเนาะค่ะพี่น้องแพ้วบ่ได้แพงโคกเนาะค่ะเห็ดมันออกห่างอีหลีเนาะค่ะเห็ดนานี่ก็เป็นแค่แพงเห็ดนาขาวนาแลเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเลยเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ